อัปเดต iOS ล่าสุด ปัญหา Wi-Fi กล้อง และอื่นๆ บน iPhone ถูกแก้ไขแล้วหรือยัง วันนี้ Apple ได้ปล่อยอัปเดต iOS 26.0.1 ออกมาเพื่อแก้ไขปัญหาหลายประการที่ผู้ใช้ iPhone พบเจอ โดยเฉพาะกับ Wi-Fi Bluetooth และกล้อง ซึ่งเป็นปัญหาที่สร้างความไม่สะดวกให้กับผู้ใช้มาบ้างแต่คุณรู้หรือไม่ว่าอัปเดตครั้งนี้ยังมีอีกหลายอย่างที่น่าสนใจมากกว่าที่คุณคิด ปัญหาที่ถูกแก้ไขใน iOS 26.0.1 มีดังนี้ Wi-Fi และ Bluetooth ที่ตัดการเชื่อมต่อ ผู้ใช้ iPhone 17 iPhone Air และ iPhone 17 Pro อาจพบปัญหานี้บ่อยครั้งแต่อัปเดตครั้งนี้มาพร้อมกับแก้ไขปัญหาเหล่านี้ การเชื่อมต่อกับเครือข่ายมือถือ ผู้ใช้บางรายอาจไม่สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายมือถือได้ หลังอัปเดตเป็น iOS 26 แต่อัปเดตครั้งนี้มาช่วยแก้ไขปัญหานี้ ภาพถ่ายที่มีสิ่งแปลกปลอม ภาพถ่ายภายใต้สภาพแสงบางอย่างด้วย iPhone 17 iPhone Air และ iPhone 17 Pro อาจมีสิ่งแปลกปลอมที่ไม่คาดคิดแต่อัปเดตครั้งนี้ช่วยปรับปรุงคุณภาพภาพถ่าย ไอคอนแอปว่างเปล่า ไอคอนแอปอาจว่างเปล่า หลังจากเพิ่มโทนสีแบบกำหนดเอง ซึ่งอาจทำให้ผู้ใช้สับสนแต่อัปเดตครั้งนี้มาช่วยแก้ไขปัญหานี้ VoiceOver ที่ถูกปิดใช้งาน ผู้ใช้บางรายอาจพบว่า VoiceOver ถูกปิดใช้งานหลังอัปเดตเป็น iOS 26 แต่อัปเดตครั้งนี้มาช่วยแก้ไขปัญหานี้ แต่คุณคงตั้งคำถามว่า อัปเดตครั้งนี้มีเพียงแค่การแก้ไขบั๊กหรือไม่ คำตอบคือไม่ เพราะ Apple ยังเพิ่มความปลอดภัยของระบบด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในยุคที่ข้อมูลส่วนตัวถูกละเมิดบ่อยๆ คำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่าอัปเดต iOS 26.0.1 ครั้งนี้จะช่วยแก้ไขปัญหาที่คุณพบเจอบ้างหรือไม่ หรือคุณยังพบปัญหาอื่นๆ ที่ยังไม่ถูกแก้ไข ขอเชิญชวนให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย ที่มา 9to5mac https://9to5mac.com/2025/09/29/apple-releases-ios-26-0-1-for-iPhone-heres-what's-new/